โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิซอกซอนทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่า AIA Universal Life Revitalift สูตรใหม่จาก L'Oreal Paris Welcome ใครๆก็ใช้ได้
นี่ตัวเองขอยืมเงินสัก20,000สิจ๊ะ
คุณพี่สวยๆอย่างหนูเนี่ยเป็นตู้ ATM หรือไงคะ ถึงโทรศัพท์หนูจะขายดีอะหนูก็ไม่ให้คุณพี่ยืมหรอกนะคะ แหมที่เบอร์เราไม่เคยจะขอ ที่เงินเรามาขอยืม หนูไม่ให้หรอกค่ะ
โอ้ยแต่พี่จำเป็นจริงๆอะ
พี่ตีก็ไปขอยืมเงินคุณโอสิคะ
พี่โอ ที่เขาเป็นเจ้าพ่อเหรอ แหม เยี่ยมจริงๆเลยอะ
เจ้าพ่อไม่ใช่หมอลำซิ่ง
สวัสดีครับเจ้าที่ เจ้าพ่อ
ถ้าจะคุยกับลูกพี่อ่ะ ผ่านเราไปก่อน
ขอโทษครับเจ้าพ่อครับเลี้ยงรักยมด้วยเหรอครับเนี่ย
อันนี้ลูกน้อง
คือตอนนี้คือผมเดือดร้อนนะครับผมอยากจะกู้เงินเจ้าพ่อสัก20,000นะครับ
20,000
ครับ
เจ้าพ่อก็แย่เหมือนกัน ไอ้เงิน20,000น่ะมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อสำหรับเจ้าพ่อ ว่าแต่ว่าเองจะเอาไปทำไม
อ๋อคือพรุ่งนี้มันเป็นวันเกิดผมอะครับแล้วผมจะไปทำบุญเลี้ยงอาหารบ้านเด็กกำพร้าแต่เผอิญผมไม่มีเงินครับเลยขอยืมหน่อยครับ
ยืมเงินคนอื่นไปทำบุญเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห
แล้วมาตบทำไม ตบทำไม
ว่าแต่ว่าเอง
ทางนี้ ให้ยืมหรือเปล่า
โอ้โห ไม่มีตังค์ยืมตังค์เขาไปทำบุญ
ครับ
แล้วอย่างนี้จะไปได้บุญได้ไง
อ้าว
อย่างนี้มันต้องนิมนต์หลวงพี่มาแล้ว
กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพรจ้ะ
นมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพร
คือเจ้าตีเนี่ยครับเขามายืมตังค์ผมไปทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้าครับอย่างนี้เขาจะได้บุญไหมครับหลวงพี่ครับ
ทำไม แหมเขาบอกว่าจิตใจที่เป็นบุญกุศลเป็นจิตใจที่เป็นสิ่งที่ดีงามก็อาตมาก็ต้องขออนุโมทนาด้วยนะแต่การยืมเงินคนมาทำบุญนั้นจะได้บุญหรือเปล่านี่ก็คงได้แต่ว่าไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่ไม่ใช่ไปเป็นบุญติงตองเลยนะคือบุญไม่เต็ม
ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่บุญบ้า
ก็เปรียบเหมือนกับคุณโยมตีไปยืมเงินคุณโยมโอเลี้ยง
ครับ
ไปจ้างมือปืนยิงโยมสนธิ
อุ้ย
ไม่ไปโยงใหญ่ไง
อันนี้ทางธรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้รับบาปเต็มๆแต่ถ้าทางโลกเนี่ยสงสัยจะโดนยิงสายัน
ว้าย
ยิงอะไรครับ
ยิงเป้าอย่างแน่นอน จริงๆแล้วการยืมเงินคนมาทำบุญไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดจะยืมจริงๆถ้าเกิดว่าเราจำเป็นลืมกระเป๋าไว้ที่บ้าน
ครับ
ยืมเขาทำบุญเสร็จแล้วกลับไปปุ๊บคืนเลยอันนี้ได้แต่ถ้าเกิดเราค่อยๆทยอยทยอยนะตอนแรกเราทำบุญมันจะได้ยังไม่เต็มพอคืนหมดแล้วเต็มทันที
อ่ะฮะ ได้ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ายืมแล้วไม่คืนเลย
ครับ
จากจะได้สมบัติก็จะไม่ได้สมบัติพอจะได้สมบัติจะได้ใช้ไม่ได้ใช้กลายเป็นวิบัติ
โอ้
แต่ถ้าเกิดยืมไปแล้วเจ้าหนี้เขายกให้อันนี้ก็จะได้ร่ำรวยแต่ว่าต้องเป็นบริวารของคนอื่นเขาเป็นพวกบริการรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นอาตมาก็คิดว่าสำหรับวิธีทำบุญนะคุณโยมนะให้เราทุ่มจนหมดใจแต่อย่าทุ่มจนหมดตัวเจริญพร
ครับ